สวัสดีครับท่านผู้ชมสู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวงก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดินครับอาจารย์มงกุฎสิงหนันท์โหรดวงขุมทรัพย์มารับใช้ท่านผู้ชม ใน อี พี นี้ปักษ์ที่สองของเดือนพฤศจิกายนนะครับเกณฑ์ดวงชาวราศีกรกฎ Cancer เกิดมาสัญลักษณ์รูปปูเดินตรงบ้างไม่ตรงบ้างแต่ก็ถึงปลายทางทุกคนนะครับ คุณรู้ไหมว่าปูที่เดินไม่ตรงเนี่ย เป็นเพราะอะไรนะ วันหลังไปดูเฉลยคำตอบใน Google นะฮะแต่บอกได้เลยว่าที่บอกว่าแม่ปูเดินไม่ตรงมัน เป็นลักษณะ ที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นนิทานสอนเด็กนะครับถ้าเราเอาวิทยาศาสตร์มาดูเนี่ย น่าตื่นเต้นมากเลยนะฮะมันมหัศจรรย์มากเลย สำหรับชาวราศีกรกฎใน second period ปักษ์ที่สองของเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ก็จะมีดาวย้ายมาสดๆร้อนๆเลยคือดาวอังคาร ดาวอังคารย้ายเข้ามาทำปฏิกิริยาเป็น sixth house นะ sixth house เนี่ยหมายถึงศัตรู คอยแทงข้างหน้าแทงข้างหลังแทงข้างๆนะครับแทงทุกที่เลย หมายถึงความเข้ากันไม่ได้ นะครับหมายถึงสิ่งที่ไม่ได้คาดฝันไว้ก่อนและให้ผลกับเราในทางไม่คาดฝันเนี่ยเราตกใจนะฮะ เมื่อดาวอังคารคือดาวที่เกี่ยวกับเกียรติยศชื่อเสียงสุขภาพนะครับ และดาวที่เกี่ยวกับการค้า ที่มีเครื่องยนต์เครื่องจักรด้วยเนี่ย เข้าสู่ตำแหน่ง Sixth House ของชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎ จะได้รับลาภก้อนใหญ่นะครับจะได้รับลาภก้อนใหญ่ จะมีโอกาสนะที่จะได้พักผ่อนจากการทำงาน ยาวๆหลายๆวันนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ฟื้นฟูสุขภาพของตัวเองอย่าง รวดเร็วทีเดียวแปลว่าเราเป็นหวัดนะครับยกตัวอย่างเราเป็นหวัด วันหรือสองวันนะครับ เราก็หายกลับมาเป็นปกติ นะซึ่งปกติใช้เวลามากกว่านี้เป็นเพราะดาวอังคารเข้ามา junction กับดวง เมื่อดาวอังคารเข้ามา reflect กับดวงเนี่ย ก็จะเกิดปฏิกิริยาความแข็งแรงความดูดี ความสามารถในการที่จะถนอมสุขภาพได้อย่างตลอดรอดฝั่งเนี่ยนะครับ อันนี้คืออิทธิพลดาวอังคารที่เข้ามาเป็น Sixth House นะแต่ว่า Sixth House หรือศัตรู อาริปูภวะเนี่ยถ้าเป็นความหมายในทางลบเลย อันเนี้ย ท่านผู้ชมก็ต้องระมัดระวังนะครับ เดินทางต่างจังหวัดเดินทางต่างประเทศระมัดระวังว่า ข้าวของของเราเนี่ยมาไม่ครบ ข้าวของของเราเนี่ยถูกใครสักคนหนึ่งเนี่ยแอบเปิดแอบขโมย นะจิกสินค้าจิกของลักจิกสมบัติของเราไปนะโดนขโมยไป นะอันนี้คือเกิดขึ้นได้เมื่อดาวอังคาร สุริยเทพและก็พระพุธเนี่ย ตกอยู่ในตำแหน่ง Sixth House นะครับ Sixth House ดาวอังคารนี้จะเป็นดาวที่มีคุณภาพ รุนแรงอย่างมากนะครับเมื่อไปอยู่ที่ตำแหน่งราศีพิจิกเช่นตอนนี้นะครับเหมือนตอนนี้เลย ถ้าดาวอังคารไปอยู่ในตำแหน่งราศีพิจิกสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมก็จะต้องกลับมาให้ความใส่ใจกับการ มีสันติสุขในใจก็คือการไม่โกรธนะครับจะช่วยได้มากเพราะว่าราศีกรกฎเมื่อมีดาวสงครามมายืนอยู่ในตำแหน่งเข้ากันไม่ได้เป็นศัตรูเนี่ย จุดชนวนตัวแรกที่จะเกิดกับชาวราศีกรกฎ ก็คือความโมโห ความโกรธความรู้สึกขัดอกขัดใจความไม่ได้ดั่งใจ ไอ้ตรงเนี้ยเป็นปัญหาอย่างอย่างยิ่งสำหรับชาวราศีกรกฎในปักษ์นี้นะครับนี้เราจะแก้ไขยังไง ก็มีวิธีการแก้สองฝั่งทั้งฝั่งเทพแล้วก็ฝั่งธรรมเนาะ พักสักครู่ครับเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง
ท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า หกสิบ สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ
ครับสำหรับชาวราศี กรกฎ Cancer นะครับถ้าเราจะแก้ไขดาวอังคารเนี่ยมีสองวิธี วิธีแรกเป็นวิธีแบบธรรมะ ทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามทำนะครับก็คือการเมตตากัน การเมตตาการอดทนต่อความโมโหในใจความเห็นว่า เขาก็ลำบากเหมือนเรานะความเห็นว่าเขาก็มีความทุกข์เหมือนกับเราก็คือให้มีเมตตาในจิตใจให้มากๆนะครับ นี่คือวิธีแรกแต่ถ้าเป็นวิธีที่สอง นะก็จะเป็นวิธีแบบทางเทพเจ้า นะครับก็คือ ถ้าเรามีความเชื่อและเราไม่อยากได้รับเอฟเฟกต์จากดาวอังคารตรงนี้เนี่ยให้ถวายนมสดกับองค์พระศิวะมหาเทพ นะครับถวายนมสดกับองค์พระศิวะมหาเทพ แล้วก็บริกรรมมนตราหรือมันตรา นะไปด้วยเราอาจจะถวายทีละหนึ่งช้อนหรือถวายเป็นขวดก็แล้วแต่สะดวกนะครับทำที่บ้านกับศิวลึงที่บ้านหรือว่า จะไปทำที่วัดที่สะดวกก็ได้นะครับแล้วเราก็สวดมันตราพระนามของท่านโอมนมัสชิวายโอมนมัสชิวายเนี่ยแล้วก็ทำแบบนี้นะครับดาวอังคารซึ่งเป็นบุตรของศิวะมหาเทพอยู่แล้ว นะก็จะลดพลังลงเพราะว่าท่านอยู่ในศัตรูด้วยก็จะลดพลังลงเราก็จะผ่านพ้นตรงนี้ไปได้นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นกระบวนการที่ทำให้ตัวเรานั้นพ้นจากอังคารโทษหรือว่ามังกาลโดชานะโทษอันเกิดจากความโมโหความหงุดหงิดใจความไม่ยอมกันอย่างเงี้ยนะครับเป็นสิ่งที่มีในทุกๆคนแหละ แต่ถ้าคนไหนได้ฝึกได้อบรมได้ วางแผนไม่ให้สิ่งนี้เกิดนะครับ ก็จะเป็นคนที่พบความสำเร็จในอนาคตได้ดีงามเรียกว่ายิ่งใหญ่ ขึ้นขึ้นไปอีกนะครับ สำหรับการพิจารณา ในปักษ์ที่สองเนี่ยมีดาวอังคารย้ายแล้วก็ยังมีดาวราหูให้ผลอยู่นะเสริมเข้ามา ดาวราหูจะอยู่ที่ราศีมีน เพราะนั้นท่านที่เกิดในราศีกรกฎนะ Cancer เนี่ย ก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่เป็น Sixth House แต่เมื่อ Sixth House เจอกับ Sixth House ของดาวอังคารเนี่ย แล้วพอ junction พลังกันมันจะหักล้างกันเองครับ เพราะว่ามันเป็นกฎของหลักวิชาอยู่เพราะนั้นพวกเราก็จะมีโชคลาภด้วยนะสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับโชคลาภตัวนี้ก็ค่อนข้างใหญ่โตทีเดียว โอเคครับผมและนั่นคือชาวราศีกรกฎ Cancer ปูที่เดินไม่ตรงแต่ก็เดินถึงเส้นชัยจนได้นะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์คุยกัน อี พี นี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ